สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลและรายการเพื่อประชาชนนะฮะในช่วงสนทนาพูดตรงประเด็นวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาสนทนากันนะฮะกับท่านเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติค่ะท่านนายแพทย์จเด็จธรรมธัชอารีค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับคุณ ONUMAครับสวัสดีครับ
ค่ะตอนนี้มีประชาชนนะฮะยิ้มดีใจกันพอดีได้ยินคำพูดของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะฮะเกี่ยวกับเรื่องของผู้ป่วยโควิดนะฮะทางภาครัฐยินดีที่จะเข้ามาช่วยดูแลเรื่องค่ารักษาพยาบาลตรงนี้สปสช.เราจะเข้ามาดำเนินการยังไงคะคุณหมอคะ
ต้องเรียนว่าสปสชเนี่ยเป็นหน่วยงานรัฐที่จะทำหน้าที่ในการที่จะขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากรัฐบาลเพื่อมาจ่ายให้หน่วยบริการที่ให้การดูแลพี่น้องประชาชนที่เจ็บป่วยหรือสงสัยที่การเจ็บป่วยจากโควิด
ค่ะ
ซึ่งนี้เป็นไปตามพรบควบคุมโรคติดต่อที่เราถือว่าโควิดเนี่ยเป็นโรคติดต่อร้ายแรง แล้วการที่ท่านเจ็บป่วยด้วยโควิดเนี่ยยังถือเป็นเหตุฉุกเฉินดังนั้นรัฐบาลเนี่ยจะต้องเข้ามาดูแลโดยไม่คิดมูลค่าตั้งแต่เรื่องการได้รับวัคซีนการได้รับการตรวจคัดกรองว่าท่านเมื่อท่านสงสัยการรักษาพยาบาล
ค่ะ
การที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้กล่าวเนี่ยผมคิดว่าก็เป็นเรื่องของการสร้างความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนนะครับเพราะว่าเราจะเห็นว่าที่ผ่านมาจะมีข่าวข่าวว่าพี่น้องประชาชนสงสัยไปขอรับการตรวจอาจจะถูกถูกเรียกเก็บเงินหรือว่าไปรักษามีการเรียกเก็บเงินทั้งก่อนหน้าหรือว่าระหว่างหรือว่าหลังการรักษา
ค่ะ ค่ะ
ทั้งหมดต้องเรียนว่าโดยระบบเนี่ยไม่จะไม่มีการเรียกเก็บเงินไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานรัฐหรือเอกชน
อ๋อ
การไม่เรียกเก็บเงินเนี่ยหมายความว่าหน่วยบริการทั้งหลายทั่วประเทศที่ให้บริการเนี่ยจะมาเรียกเก็บเงินผ่านสปสช.ทั้งหมด
จะไม่เก็บตรงกับผู้ป่วยหรือญาติผู้ป่วย
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นการที่ผู้ป่วยไปถูกบอกว่าต้องเก็บเงินไว้ก่อนอะไรก่อนเนี่ยจริงๆเนี่ยอันนี้ปฏิบัติไม่ถูกต้องตามกติกาที่เราคุยกันไว้ดังนั้น
อืม แต่เขาจ่ายไปแล้ว
ก็ต้องมีทางอย่างนี้นะครับว่าถ้าหากท่านสงสัยหรือท่านจ่ายไปแล้วต้องการคืนเนี่ยท่านก็โทรมาที่หนึ่งสามสามศูนย์เราจะมีหน่วยรับเรื่องร้องเรียนดังกล่าวต้องเรียนนะครับที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้ป่วยเนี่ยจำนวนมากที่โทรมาแล้วเราก็ประสานกับโรงพยาบาลให้คืนเงินผู้ป่วย
อ่า ค่ะ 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 อ๋อ
เพราะว่าก็ขอให้โรงพยาบาลเนี่ยมาเรียกเก็บจากสปสช.ต้องเรียนว่าค่าใช้จ่ายต่างๆที่เราจ่ายให้โรงพยาบาลไม่ว่าเป็นโรงพยาบาลรัฐหรือเอกชนเนี่ยก็เป็นค่าใช้จ่ายที่เราได้ตกลงราคากันไว้ก่อนแล้วดังนั้นก็ไม่มีเหตุอะไรที่จะต้องไปเรียกเก็บจากพี่น้องประชาชนเมื่อพี่น้องประชาชนเดินเข้ามารับบริการโดยเฉพาะผู้ที่เจ็บป่วยจากโควิดอันนี้ก็ย้ำอีกครั้งจากคำพูดท่านนายกนะครับว่ารัฐบาลเข้ามาดูแลและเราก็ดูแลไว้ตั้งแต่ แต่ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วเพราะฉะนั้นท่านใดที่ถูกเรียกเก็บเงินก็สามารถเรียกคืนได้ครับ
อย่างกรณีนะคะประชาชนบางคนที่เขา ติดเชื้อโควิดก่อนหน้านี้ช่วงสายพันธุ์เดลต้าระบาดนะฮะคุณหมอแล้วเขาก็เรียกว่านาทีนั้นหาเตียงที่ไหนได้ก็ต้องส่งไปก่อนนะฮะเนื่องจากว่าบางทีญาติพี่น้องเขาเป็นกลุ่มเสี่ยง
ครับ ครับ
ผู้สูงอายุมีความดันเบาหวานครบเลยนะแล้วไปเจอโรงพยาบาลเอกชนเข้าปุ๊บบอกขอก่อนเลยสองแสนอ่าก่อนที่จะรักษาอะไรเอาวางไว้ก่อนเลยแล้วระหว่างที่รักษาก็จ่ายเป็นระยะระยะเหมือนกลัวไม่จ่ายหรือยังไงไม่ทราบนะฮะเบ็ดเสร็จกว่าจะหายเจ็ดแสนบาทพอได้ยินข่าวท่านนายกพูดอย่างนี้นี่โอ้โห เขาดีใจเลยนะแต่ว่าก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะเราจะจับต้นชนปลายยังไงเพราะนั่นคือโรงพยาบาลเอกชนแล้วตอนที่เข้าไปนี่ก็คือญาติผู้ป่วยเป็นคนเป็นคนติดต่อเขาเองเพราะมันหาเตียงไม่ได้นะฮะเป็นคนวิ่งไปหาเขาเองว่าอย่างนั้นนะฮะ
จริงๆต้องต้องเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่าลักษณะดังกล่าวเนี่ยตอนนี้ทำไม่ได้ แล้วเราได้คุยกับท่านนายกสมาคมโรงพยาบาลเอกชนแล้วและให้ท่านกำชับโรงพยาบาลเอกชนทั่วประเทศว่าไม่ให้ดำเนินการในลักษณะดังกล่าวดังนั้นก็
อืม เรียกเงินก่อนรักษานะฮะ
ขอแนะนำพี่น้องประชาชนนะครับว่าเมื่อเราเข้าไปจะเป็นโรงพยาบาลเอกชนแล้วก็มีการเรียกเก็บเงินล่วงหน้าเนี่ย
ค่ะ
ท่านกรุณาโทรมาที่หนึ่งสามสามศูนย์ตอนนั้นเลยก็ได้เราจะ พูดคุยกับทางโรงพยาบาลเพราะว่าเรียนย้ำอีกครั้งนะครับว่าการที่พี่น้องประชาชนไม่เสียค่าใช้จ่ายเนี่ย เป็นเพราะว่ารัฐบาลจะเป็นทำหน้าที่ในการจ่ายค่ารักษาแทนพี่น้องประชาชนให้กับโรงพยาบาล
ค่ะ
ในราคาที่ท่านพึงพอใจ
อือหือ
ท่านไม่จำเป็นต้องเรียกเก็บจากพี่น้องประชาชนดังนั้น
อ๋อ
ตรงนี้การที่เรียกเก็บล่วงหน้าระหว่างหรือหลังการรักษาจึงไม่ถูกต้อง
ค่ะ
ก็เรียนว่าจากที่ผ่านมาเราก็มีการขอให้โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยได้คืนเงินผู้ป่วยไปแล้ว
แล้วเขาคืนไหมคะ
สุดท้ายก็คืนนะครับถ้าร้องมาเราก็คืนถ้าหากท่านไม่คืนเราก็จะส่งเรื่องไปยังที่กรมสนับสนุนบริการสุขภาพเราก็จะเจรจากับหน่วยบริการให้ว่าช่วยกรุณามาเบิกกับสปสช.แทน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ โอ้
ไม่จำเป็นต้องเรียกเก็บจากพี่น้องประชาชนนะครับ
นั่นหมายความว่าพี่น้องประชาชนที่เจอเหตุการณ์เช่นนี้นะฮะคุณก็ติดต่อมาที่หนึ่งสามสามศูนย์สายด่วนของเราเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะขอข้อมูลรวมถึงอาจจะต้องมีการส่งสำเนาใบส่งใบเสร็จภาพถ่ายตอนเข้าโรงพยาบาลสมมติบางคนก็ถ่ายคลิปเลยนะฮะแม่เขาขึ้นรถฉุกเฉินไปแล้วทำนองนี้เก็บรวบรวมข้อมูลมาระยะเวลานะฮะที่ทางสปสช.เราเจรจากับทางสถานพยาบาลต่างๆนี่ต้องต้องเป็นเดือนไหมฮะหรือว่าแล้วแต่กรณียังไงฮะ
จริงๆก็แล้วแต่กรณีเพราะบางกรณีเนี่ยเมื่อเราประสานไปเนี่ยทางหน่วยบริการรับทราบว่าเราจะไปจ่ายให้เนี่ยบางทีในยี่สิบสี่ชั่วโมงท่านก็โอนเงินกลับคืนให้กับพี่น้องประชาชนก็มีนะครับเราเคย
อืม อ๋อ ต่อให้เป็นจำนวนเป็นหลักแสนๆเขาก็ยอมเหรอคะอืม
เราใช่ครับเราเคยสูงสุดที่เคยโอนคืนไปเนี่ยเก้าแสนบาท เพราะว่าพี่น้องประชาชนไม่ได้แจ้งเรามา
อ๋อ ค่ะค่ะ
เช่นมีการจ่ายล่วงหน้าไปหลายๆครั้ง
ค่ะ
ก็มีบางกรณีเหมือนกันที่เคยมีข่าวว่าถึงขนาดเมื่อพี่ผู้ป่วยเสียชีวิตก็ไม่ให้เอา
เอาศพออกค่ะใช่ค่ะ
ศพออกมาก็มี <laughs> คือตรงนี้เป็นเหตุการณ์ในอดีตต้องเรียนนะครับว่าในปัจจุบันเนี่ยทางหน่วยบริการโรงพยาบาลมีความเข้าใจมากขึ้นและผมคิดว่ารัฐบาลก็มีนโยบายชัดเจนแล้วก็ที่ผ่านมาก็ดูแลนะครับในความชัดเจนในเรื่องของการจัดสรรงบประมาณก็ให้ความมั่นใจครั้งนะครับว่าโควิดแม้จะเบาลงแต่ว่าก็ยังเป็นอะไรที่รัฐให้ความสำคัญแล้วก็ต้องการให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับบริการโดยไม่ใช่ว่ามีความกังวลว่าอาจจะเสียค่าใช้จ่ายจนกระทั่งสุดท้ายก็ละเลยไม่ไปเข้ารับการตรวจไม่ไปรับการรักษาอาจจะทำให้การควบคุมโรคระบาดเนี่ยทำไม่ได้ซึ่งอันนี้เป็นปรัชญาสำคัญนะครับของระบบหลักประกันและการควบคุมโรคให้ความมั่นใจอีกครั้งครับผม
ใช่ใช่ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม แสดงว่ามันก็เป็นเหตุเป็นผลซึ่งกันและกันนะฮะซึ่งในส่วนของคนที่เจ็บป่วยจากโควิด สิบเก้า ต้องเรียนท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะว่าบางคนเขาก็ลำบากต้องไปกู้เงินมาจ่ายโรงพยาบาลเลยนะฮะเพื่อที่จะรักษาชีวิตคนที่เขารักให้รอดนะฮะฉะนั้นในกรณีนี้เราก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนนะฮะว่าถ้าก่อนหน้านี้ใครได้รับความลำบากจากการต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลสถานบริการทางการแพทย์อื่นๆนะฮะติดต่อมาที่สปสชหนึ่งส สามสามศูนย์ ได้เลยนะฮะตรงนี้เป็นสวัสดิการของรัฐในด้านสาธารณสุขซึ่งเราก็เชื่อว่าประเทศไทยของเราเนี่ยเรื่องสาธารณสุขเราอันดับต้นๆของโลกเหมือนกันใช่ไหมคะคุณหมอคะ
ก็ให้ความมั่นใจนะครับว่าตรงนี้เป็นสิทธิพื้นฐานของพี่น้องประชาชน และผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นกลไกของรัฐที่ได้ตัดสินใจที่จะเข้ามาดูแลพี่น้องประชาชนในช่วงวิกฤตนี้
ค่ะ
ก็คิดว่าระบบที่เราวางไว้เนี่ยเป็นระบบที่ค่อนข้างให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนนะเพียงแต่ว่าอาจจะมีปัญหาที่ผ่านมายังไงก็กรุณาโทรแจ้งเรามาเราจะลงไปดูแลให้นะ
ค่ะฉะนั้นก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนนะซึ่งในนโยบายเรื่องนี้ก็ต้องขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ท่านออกมาพูดเช่นนี้นะเพราะนั่นหมายความว่าทุกคนจะได้มั่นใจเพิ่มมากขึ้นนะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณคุณหมอเจเด็จอย่างยิ่งค่ะ
ครับสวัสดีครับ